เราถักแถวนี้ด้วยพอหนึ่งคอบวกด้วยโซ่ห้าจนมาถึงจุดที่จะเริ่มลงดอกแล้วนะ แถวนี้ดอกเราจะเริ่มสไลด์นะคะ สไลด์ลง ดอกก็จะขึ้นสับหว่าง แต่จะขึ้นช่วงนี้นะ เราจะ ถักโซ่โซ่ห้า แล้วก็มา X บนหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มา X นะ แบบนี้ ดอกต่อไปจะขึ้นตรงนี้นะ จะขึ้นสับหว่าง เราจะเริ่มต้นแถวนี้ด้วยโซ่ สิบสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราเอามือจับไว้บนหลักที่หก แล้วก็นับไปอีกเจ็ดโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพื่อทำห่วงนะ นับย้อนลงมา แล้วก็มาปักทำห่วงบนโซ่หลักที่เจ็ด บวกด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นับ หนึ่ง สอง สาม ย้อนโซ่ลงมา แทงเข็มเข้าตัวเอง หมุนงาน เอานิ้วก้อย เอานิ้วก้อยดึงงานที่เราทำไว้แล้วไว้ข้างนู้น มือนี้เราจะเอานิ้วโป้งดึงมานะ เราจะมาเริ่มถักดอก ดึงผ่าน โซ่สาม แทง ดึงผ่าน เพื่อทำปุ่ม เห็นไหม พอหนึ่งคอลงในห่วง ปลดทีละสอง บวกด้วยโซ่สาม แทงเฉียงเฉียงนะ สำหรับเราเพื่อนจะแทงตรงก็แล้วแต่ แต่มันจะเป็นรูแค่นั้นเอง ถนัดใครถนัดมันเนาะ เราจะทำตุ่มสามหลักนะคะ ดอก ดอกแถวนี้ และดอกต่อๆไป พอหลักที่สี่ของดอก เราจะถักโซ่หนึ่ง นะ เราจะถักโซ่หนึ่ง ตรงนี้ขั้นตอนนี้ระวัง เราอยู่แถวนี้เนาะ เราจับงานด้านผิดนะ แล้วเราเอา พอเรา หลักที่สี่เนาะ บวกด้วยโซ่หนึ่งไม่ทำตุ่มนะ เราจะนับโซ่หนึ่งสองสามสี่ เราจะมาซีดึงผ่าน ในหลักที่สี่ ของโซ่แถว แถวที่แล้วนะ จะได้เกี่ยวกัน แล้วก็ดึงผ่าน บวกด้วยโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งแล้ว เรามาดึงผ่านงานที่เรากำลังถัก แบบนี้แทนการทำตุ่มของหลักที่สี่นะ เห็นไหม เราก็จะทำทีละครึ่ง ก็คือต่อไปอีกสามดอก เอ้ย สามหลัก หนึ่ง สอง แรกๆอาจงงนะ เราทำไปเรื่อยๆ ดูไม่ทันก็กดหยุดกดย้อนได้นะ จนกว่าจะเข้าใจ เรายังลื้อเรื่องหลายครั้งเลยตัวแรกของเราน่ะ เห็นไหม นี่ดอกที่สองเขาจะเริ่มสไลด์ลง แล้วเราจะถักโซ่สาม พอโซ่สามแล้ว เราเอามาเกี่ยวบนหลักที่สี่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ เกี่ยวลงไป จิ้มลงไป X ดึงขึ้นมาแล้วก็ X แบบนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยว ดูงงนะเพื่อนๆ ระวังงานบิด พอเป็นแล้วมันก็จะคล่อง ก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นต้น ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นเหมือนกัน ขึ้นต้นด้วยโซ่สิบสาม โดยที่เรามีเทคนิคก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอามือจับไว้ แล้วก็ต่อไปโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม แล้วก็นับลงมา เจ็ด ทำห่วงโซ่ ดึงผ่าน โซ่สาม นับย้อนลงมาสามหลัก หนึ่ง สอง สาม แทงหาตัวเองนะ บิดงาน เอานิ้วก้อย หรือนิ้วนางก็ได้ ดึงงานไปด้านนี้ ทีนี้หมุนงาน ดึงผ่าน โซ่สาม ทำปุ่ม นี้นะ ทำไปสามหลัก พอหลักที่สี่ไม่ต้องทำปุ่มค่ะ พอหลักที่สี่ไม่ต้องทำปุ่ม แต่จะทำโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จแล้ว ดึงงานมา ดูงานให้ตรง นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปดึงผ่านบนหลักที่สี่ของแถว แถวแรกที่เราทำนะ ดึงผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งปุ๊บ เราก็หยิบงานที่เรากำลังทำ แล้วเรามาดึงผ่าน อยู่บนหลักของเรา แบบนี้นะ นี่แค่เกี่ยวกัน เห็นไหม งานมันก็จะต่อกัน พอหนึ่งคอไปอีกสามหลัก บวกด้วยโซ่สามทำปุ่ม ครบเจ็ดหลักแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาต่อด้วยโซ่สาม เรามาลงตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอามา X บนหลักที่สี่ แบบนี้ สองหลัก เห็นไหมคะ ดอกมันก็จะเริ่มสไลด์ลง เราจะทำแบบนี้มาจนถึงจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์การสไลด์ลงด้านนี้นะ เราทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกแล้วนะ ตรงหัวดอกก็จะเริ่มสไลด์ลง ดอกที่หกมันก็จะเริ่มสไลด์ลงมาเหมือนกัน ดอกสุดท้าย ทำยังไง เราก็เหมือนเดิมนะ ปิดดอกที่ห้าแล้วเอามาเชื่อมบนหลักที่สี่ของแถวของดอกเมื่อกี้ เราก็ถักไปปกตินะ โซ่สิบสาม พอได้หก เอามือจับไว้ แล้วก็ถักไปอีกเจ็ดโซ่ มาเชื่อมบนหลักที่เจ็ด ทำห่วง โซ่สาม นับย้อนลงมาสามโซ่ ปักเข้าหาตัวเอง หมุนงาน เอานิ้วโป้งจับ ดึงผ่าน ทำปุ่ม เราจะถักดอกที่หกปกตินะ ไม่ต้องเกี่ยวใดๆเลย ดอกเขาก็จะห้อยลงมา
Yeah. Yeah, um, and that that makes me wonder about uh, I seem to be so much now. Um, because when I look at this, I think to myself the O M R or a lawyer to uh, American Scripture, I wouldn't qualify
เราถักไป เจ็ดหลักนะ
I wouldn't a lawyer on this, but I think when I asked you how would I believe about the uh, the O M R, I think you you explained that the O M R uh, a, a good written language and they appreciate the written part of it.
มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม ดอกมันก็จะเริ่มสไลด์ลง โดยที่ดอกสุดท้ายไม่ได้เกี่ยวใดๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้เราจะพลิกงานกลับแล้วนะ เพื่อที่จะมาปิดแต่ละดอก
Yeah, Problem is
เราหันงานกลับมาเพื่อมาทำการปิดนะ
as well.
เราก็จะทำต่อไปอีกดอกละเจ็ดหลักก็คือพอหนึ่งคอบวกโซ่สาม หนึ่ง
The, uh, we, we definitely
สอง
Yeah.
สาม
Okay, thanks, thanks, thanks again, Andy. Thanks for your help.
สี่
Cheers, Andy. Cheers, thanks, bye.
ห้า หก เจ็ด เห็นไหม ทีนี้เราจะปิดดอก เหมือนเดิมค่ะ ระวังงานบิด นับมาหนึ่งสองสามแทง เกี่ยวด้านหลังด้วย ดึงผ่าน โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมคะ โซ่เจ็ด แล้วเราก็เอามาเกี่ยว ตรงนี้ ตรงหลัก เริ่มต้นหลักตรงนี้นะ ดึงผ่าน แล้วก็จะปิดดอกนี้อีกเจ็ดหลักเหมือนกัน พอหนึ่งคอ โซ่สามทำปุ่ม ถักไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าด้านกล้องอยู่ด้านหน้า ขออภัยด้วยค่ะ บางทีมันกระตุก เข็มโดนกล้อง สี่ ห้า หก นี่ปิดดอกที่สอง นับหนึ่งสองสาม แล้วก็เกี่ยวเอาด้านหลังมาด้วยหนึ่งเส้น ดึงผ่าน นี่คือปิดดอกที่สองนะ แล้วก็จะโซ่เจ็ด เอามาดึงผ่านบนดอกต่อมา แล้วเราก็จะเริ่มถักปิดงานดอกที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ เราปิดดอกครบทั้งหกดอกแล้วนะ ทีนี้แถวต่อไปเราจะถักเหมือนกันกับแถวแรกที่เราทำนะ ก็คือทำ V สลับกับ X ไปจนสุดไหล่ค่ะ เราเริ่มต้นด้วยโซ่ห้า เรามา X ลงบนหลักที่สามของโซ่ นับนะ หนึ่ง สอง สาม เรามา X ลงตรงนี้ ลายเราก็จะสไลด์ ขึ้นต้นด้วยโซ่สอง แล้วเราก็ copy แถวแรกเลย ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เราจะแทงลงบน F ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เราจะทำ V บน F นะ ทีนี้ โซ่สอง นับ หนึ่ง สอง สาม เราจะปัก X ลงโซ่หลักที่สาม เห็นไหม พอเราทำงานช่องไฟได้เลขคี่ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางที่พอดี เพื่อนๆอาจจะขยายเป็นโซ่เจ็ด โซ่เก้านะคะ ได้ แต่เราว่ามันโป่งเกิน โซ่สอง แล้วเราก็จะทำ V บน F อีก เหมือนเดิม บวกด้วยโซ่สอง มา X บนโซ่หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง V บน F เราจะทำแบบนี้ไปจนสุดหัวไหล่นะคะ เราถักจนมาสุดแถวถึงหัวไหล่แล้วนะ ทีนี้แถวต่อไปเราก็จะทำเหมือนแถวที่สองของที่เราเคยทำมา ก็คือขึ้นต้นด้วยโซ่สาม พลิกงานกลับ ทีนี้เราจะถักด้านผิดแล้ว พลิกงานกลับ เราก็ F ลงใน V บวกด้วยโซ่ห้า F ลงใน V โซ่ ห้า เอฟ ลงใน V ก็คืองานก็แค่จะมีแค่พลิกกลับไปมาแค่สองลายนี่ค่ะ ก็ดูถ้าจำไม่ได้ก็ดูเนี่ย ดูงานที่เราเคยถักแบบนี้นะ โซ่ ห้า F โซ่ ห้า F ลงใน V นะ จนมาถึงดอกนี้เราจะทำดอกสไลด์
Three
ทีนี้เราจะขึ้นดอก
L S C
ลายสไลด์ดอกนะ
A M I T
พอโซ่ห้าแล้วตรงนี้ไม่มี V ให้แทงใช่ไหมเราก็มาแทง
N
พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนับมาหนึ่งสองสามปัก F ลงบนหลักที่สามแบบนี้นะ แล้วก็โซ่ห้า
One zero
มา X บนหลักที่สี่ของดอกปุ่มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
Ten eight four seven six two eight.
แบบนี้นะ ทีนี้ดอกมันก็จะสไลด์ลงตรงนี้ทีนี้ ก็เหมือนเดิม
The
โซ่สิบสามโดยถักโซ่หกเอามือจับไว้ แล้วก็ถักโซ่ไปอีกเจ็ดหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
It's got zero
ปัก
the
ย้อนลงมาบนหลักที่เจ็ดโซ่สามนับย้อนโซ่ลงมาหนึ่งสองสามปักเข้าตัว
My own account. I've already got my own account, yeah.
หันงาน เอานิ้วก้อยดึงงานไปทางนู้น เอานิ้วโป้งหยิบงานที่เรากำลังถัก
I
เกี่ยวโซ่ดึงผ่านออกมา โซ่สามทำปุ่ม
Uh, again, the, the job mark um, oh seven seven nine
หลัก แรก เราก็จะทำสามหลักนะคะหนึ่งนี่คือหลักที่สอง
Yes, it's the seven six seven.
หลักที่สามพอหลักที่สี่ก็เหมือนเดิม เหมือนแถวเมื่อกี้ที่เราทำก็คือพอหนึ่งคอบวกด้วยโซ่หนึ่งแล้วเอามาเกี่ยวบนหลักที่สี่หนึ่งสองสามสี่เกี่ยวบนหลักที่สี่นะดอกมันจะเชื่อมดึงผ่านบวกด้วยโซ่หนึ่งจับงานที่เรากำลังทำดึงผ่านบนหลัก F แบบนี้นะแล้วก็ถัก
Then I hit the app.
ต่อไปอีกสามหลัก
Um, see a sign that it says red text and no uh, anything in. Very sensitive, so I put it over it.
ตามด้วยโซ่สาม หันกลับมาเชื่อมบนหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มา X บนหลักที่สี่นะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ดอก หนึ่ง สอง สาม หนึ่งช่วงลายมันจะสไลด์ลงสามดอก ดอกต่อไปก็จะขึ้นตรงนี้ ก็เหมือนเดิมทำให้ดูอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอามือจับไว้ ถักไปอีกเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาปักทำห่วง ดึงผ่าน โซ่สาม นับย้อนลงมาสามหลัก แทงเข้าตัวเอง หมุนงาน นิ้วก้อยดึง นิ้วโป้งดัน ดึงเส้นไหมผ่าน ขอโทษนะคะ บนหลักที่สาม ดึงผ่าน โซ่สาม ทำปุ่ม หลักที่หนึ่ง สอง สาม พอหลักที่สี่ F บวกหนึ่ง จับงาน เชื่อมบนหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงผ่านนะ โซ่หนึ่ง มาดึงผ่าน นี้ถักไปอีกสามหลัก บวกด้วยโซ่สาม มาเชื่อมบนหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ X ตรงนี้นะ เห็นไหม ได้สองดอกแล้ว ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ก็จะอยู่สับหว่างนะ พอดอกที่หกก็จะทำเหมือนดอกนี้ ก็คือ ติ่งลงมา ห้อยลงมาโดยไม่มีอะไรเกี่ยว นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ เราทำครบห้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดอกมันจะเริ่มสไลด์ลงเห็นไหม ดอกที่หกก็จะอยู่ตรงนี้ โดยการที่ไม่มีอะไรเชื่อม เหมือนดอกนี้เลย โซ่สิบสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอามือจับไว้ บวกโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำห่วง โซ่สาม นับย้อนลงมาสาม หนึ่ง สอง สาม แทงหัวเข็มเข้าตัว หันกลับ ดึงผ่าน โซ่สาม ทำปุ่ม เจ็ดหลักนะคะ โดย โดยดอกเนี้ย จะไม่ได้เกี่ยว ดอกที่สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาดูกัน เห็นไหมคะ งานก็จะเริ่มสไลด์ลง แบบนี้นะ เราก็จะหันงานกลับ หมุนกลับเพื่อที่จะปิดทุกดอก เหมือน เหมือนที่ผ่านๆมาที่เราถัก อันนี้สไลด์ลงดอกสุดท้ายของ ของลายแพทแล้วนะ ต่อไปเราจะทำการปิดแต่ละดอกเหมือนเดิม โดยการถัก เจ็ดหลัก ปิดทุกดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ระวังงานบิดนะ ปิด ดอก นับขึ้นมาสามนะคะ ลืม หนึ่ง สอง สาม เกี่ยวด้านหลังมาด้วยหนึ่งเส้นเราจะได้สอง แล้วก็สี่ดึงผ่าน โซ่เจ็ด มาดึงผ่านตรงนี้ สองเส้น ดึงผ่าน เราจะปิดดอกทุกดอก เหมือนเดิมนะคะ เจอกันตรงนี้ค่ะ เราปิดงานจนครบทั้งหกดอกแล้ว แถวนี้เราจะ ขึ้นลายเสื้อ ลายตัวเสื้อ โดยเราจะทำเหมือนนี้นะ ก็คือ V สลับกับ X V X V X จนถึงหัวไหล่ แล้วก็ copy งานแถวที่เราเคยถักเลย โดยการถักโซ่ห้า มา X บนหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม บวกด้วยโซ่สอง V บน F โซ่หนึ่ง โซ่สอง X ลงบนหลักที่สาม ของโซ่นะ โซ่สอง V บน F โซ่สอง X บนหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง เราก็จะทำแบบนี้ ไปจนถึงหัวไหล่ค่ะ V สลับกับ X แถวนี้นะ ไปจนถึงจุดนี้ค่ะ V สลับกับ X จนมาถึงหัวไหล่แล้วนะ ทีนี้เราจะพลิกงานกลับ โซ่สาม พลิกมาด้านผิดนะทีนี้ เราก็จะ copy แบบนี้ ก็คือ F ลงใน V บวกโซ่ห้า F ลงใน V โซ่ห้า เราจะทำ F บวกโซ่ห้าลงใน V แบบนี้นะ จนมาถึงจุดนี้ เพราะว่างานเราสไลด์ลงสามแล้วใช่ไหม ทีนี้มันก็จะสไลด์ขึ้น จะสไลด์ขึ้นแบบนี้แล้วนะ ทีนี้ ดอกต่อไปมันจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะตรงดอกนี้ เห็นไหม เรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.